ครับสวัสดีครับวันนี้เปียกและน้องปอนะครับวันนี้น้องปอก็มีแต่งรถนะครับผมเดี๋ยวเปียกจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับด้านล่างในสต็อกของเปียกนะครับว่าพี่ๆเขาแต่งรถอะไรกันบ้างนะครับไปครับไป
ครับผมเปียกก็ได้อยู่ด้านล่างแล้วนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันครับว่า ด้านล่างในสต็อกนะครับพี่ๆก็ทำอะไรกันบ้างนะครับแต่งอะไรกันบ้างนะครับ โอ้นี่กระบะ เอส แอล นะครับเป็นตัวเตี้ยนะครับ แต่งเป็นตัวสูงนะครับผม โอ้ใช้ได้เลยอ่ะ นะครับลายสติ๊กเกอร์กระจังหน้าสีแดงนะครับลายนูนนะครับโลโก้ดำแดงนะครับแล้วก็ ตัวนี้ไม่ได้แลบข้างล่างให้นะครับ โอ้ใส่ซุ้มล้อใส่ล้อแม็กขอบสิบหกนะครับ ครับเพิ่งเสร็จนะครับยังไม่ได้ไปทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวก็ พอเสร็จจากตรงนี้นะครับงานตกแต่งงานเบาะงานอะไรนี่นะครับ ใส่นี่ให้ด้วยครับ กันรอย อืมตัวนี้ปกติแล้วไม่มีเบาะหนังนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับเป็นเบาะหนังนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับว่ามีอะไรบ้างอ๋อ มีนิสสันมาร์คด้วยนะครับผม นิสสันมาร์ครู้สึกว่าที่เขาจะแต่งเป็นเบาะหนังด้วยเหมือนกันนะครับแล้ว มีลายสติกเกอร์นะครับแล้วก็ใส่ล้อแม็กนะครับสิบห้านะครับ เดิมๆแล้วนะครับนิสสันมาร์คก็จะเป็นล้อกระทะนะครับอันนี้ เปลี่ยนแต่งให้ลูกค้านะครับลูกค้าชอบล้อแม็กนะครับ โอ้ลายสติกเกอร์ข้างนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับ เข้ากันได้ดีมากเลยครับเบาะหนังนะครับสีแดงดำนะครับเข้ากับตัวรถเลย นะครับ นะครับใส่ตรงแผงประตูให้ด้วยนะครับ ทำเป็นสีแดงนะครับหุ้มหนังให้นะครับ สวยครับน่ารักครับขับขี่คล่องตัวนะครับ สำหรับ ในยุคนี้นะครับเหมาะมากนะครับน้ำมัน ก็เริ่มจะแพงแล้วครับ เรามาใช้รถอีโคคาร์กันนะครับ ถือว่าตอบโจทย์ครับ อ่าด้านขวามือเปียกมีอะไรบ้างอ๋อ ตัวนี้เป็นอเมร่านะครับใส่สเกิร์ตลำกานะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับใส่ล้อแม็กนะครับขอบสิบห้านะครับ นะครับ ถ้าใส่ขอบสิบห้านะครับก็จะประหยัดน้ำมันนะครับนิ่มนวลนะครับ ใส่สเกิร์ตเรียบร้อยติดฟิล์มนะครับ ส่วน สีขาวนี้ก็เป็นอเมร่าเหมือนกันนะครับ อ่าเปลี่ยนเบาะหนังนะครับ นะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับผม
โอเคครับเปียกก็พามาดูที่ พื้นที่แต่งรถนะครับที่โชว์รูมเปียกนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนชอบนะครับหรือสนใจนะครับก็ทักเข้ามาคุยกันครับทักเข้ามาคุยที่เปียกได้ครับผมหรือถ้าไม่สะดวกหรือถ้าสะดวกก็ walk in เข้ามาดูได้นะครับที่นิสสัน เอส เค ชัวร์บางบัวทองนะครับหรือ ถ้าไม่สะดวก ก็เข้ามาคุยกับเปียกได้ครับทาง ช่องทาง เพจนะครับนิสสัน เอส เค ชัวร์ by เซลเปียกนะครับหรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับ YouTube นะครับนิสสันน่าใช้นะครับก็เข้ามาสอบถามเปียกได้ครับว่า เดือนนี้นะครับมีโปรโมชั่นอะไรบ้างรถเก๋งมีโปรโมชั่นอะไรรถกระบะมีโปรโมชั่นอะไร นะครับผมก็เข้ามาคุยกันครับ วันนี้เปียกก็ลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โอเคครับสวัสดีครับ